น้ำเด้
บ่ข่อย ไอ้บ่ล้อมันเขาก็มีอยู่แล้วล่ะเขาคิดค่าเปลี่ยนซื่อๆดอก 600นั่นน่ะเออ
เออเขาคิดเออเขาแต่ก่อนมัน500เลยมันขึ้นสิเป็น700แล้วเด้มื้อใด
ของข่อยพันกว่าน่ะเพราะว่าข่อยบ่มีหม้องเก็บล้อ
อ๋อแต่บ่มีหม้องเก็บหรอก
ข่อยบ่มีหม้องเก็บล้อแล้วข่อยไปฝากเขาไว้มันเป็นโฮเต็นเต็กจังซี้นะโฮเต็น
อ๋อโอเคแม่นอยู่อันนั้นมันต้องแพง
โรงแรมล้อเขาคิดค่าโรงแรมนำอะนะมันก็เลยแพง
เออแม่นๆแม่นถูกต้องอืมแม่น
อืม น้องท็อปสบายดีจ้า ท็อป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 ติดตามให้เหมือนเลยด่าเลยด่าเด้อท็อป อันโตโตรวมโตเข้ามาแล้วโตต้องมาให้เบิดเด้อโตห้ามเหลือไว้ โตห้ามเหลือไว้จักอย่างหนึ่งห้ามเหลือเด็ดขาดโตต้องมาให้เบิดทั้งโต
ครับพี่นะมาดามเขาว่าครับแล้วเขาบอกอืม
มาทั้งหัว มา เออ มาทั้งตัวทั้งหัวเลยมีอยู่สองหัวก็เอามาให้หมดนะท็อปห้ามเหลือไว้
<laughs> เขาว่าเขาสร้างข่อยข่อยสิมาหาเจ้าคนเดียวมาดาม <laughs> ผู้ใดล่ะ
เอา ผู้ใดสั่งผู้ใดสั่งเจ้าไอ้พ่อลมบอกมา
<laughs> อืม ติดตามครับพี่สูจ้าขอบคุณค่ะ
ดีมากดีมากท็อปท็อปท็อป
อา คิดถึงคิดถึงครับอบตเสือเมืองสระแก้วบู๊ยคืออยู่สระแก้วคืออยู่ไกลแท้ล่ะบัดทีเนี่ย
เออ เออ เอาไก่กับไก่อยู่ซ้ำอยู่ใกล้ๆแล้วนี่มือเอื้อมไปกระเทิงนี่เอื้อมไปกระเทิงนี่เออเออ
อืม บ่
ท็อปท็อปเธอเข้ามาแล้วเธอห้ามนอกใจพี่นะท็อป พี่บอกก่อนนะเออเธอจะไปไหนก็ไปนะท็อปเออ
บ่อเกลือครับไปหมด
เธอสิไปหัวก้นฟิตทั้งใดก็ไปเออเอาแต่หัวบนไปนะหัวล่างเอาไปห้ามเอาไปเธอต้องทิมไว้เฮี้ยนพี่นะ เออ ติดตามหมดแล้วครับประสันว่า
ขอนแก่นเป็นไงบ้างท็อปเขาถาม
เออผู้น่ะยายกลมยายกลมนี่เจ้าจะมาปากหวานนี่นะบุรีได้ยายกลม
บ่นอกใจดอก <laughs>
<laughs> เขาพากันนับ
ยายเพ็ญว่าเหงา
เขา น้องออยน้องออยเดี๋ยวนี้เขาพากันนับแต้มกันเด้ผู้ใดมีผู้บ่าวหลายก็กันเขานับแต้มกันเด้เฮ้ยน้องตุ๊กตาเออ
เออเบิ่งหนังข่อยอยู่บ่เดี๋ยวเด้อ จั่งใดสิมีผู้บ่าวนำเขาหาให้จักคนแหน่
ปัดปัดอหย่างเนาะ
หาผู้บ่าวให้จักคนแหน่
ปัดปัดปะโดปะโดปะโดอหย่างเนาะปะปะปะ ปะข้อคือปะยังปะโดคือหยังเนาะอัน แก้มแดงแก้มแดงแล้วพี่ซูว่าสันว่าป๊อบบี้แก้มพี่กระแดงแต่ใดแต่ไรล่ะล่ะเออ ว่าแท้เห็นผู้เบาเขามาเลยแห้งแดงหวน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 เด้เออบ่แม่นแดงแต่แก้มเทิงเด้เออแก้มแดงกระแดงโอ้แก้มล่างกระแดงเด้อเออเอา
ฟ้าเบียร์ตั้งอยู่เทิงนี่ล่ะ
อันเจ้าสิเอาไปเอาเปิดมา
บ่หนูบ่กินหนูขับรถหนูบ่กิน
ไหว้ดิเอาไหว้จังหน่อยเบิ่ง
บ่หือ
แต่
กินบ่ได้มันดึกแล้วมันค่ำแล้ว โอ้เพิ่นข่อยก็ปอกอันนี้อยากกินบ้านบ่ทันได้นี่เดี๋ยวเขามาหาเจ้าก่อน
รักเดียวใจเดียวเอาดอกจ้าว่าซั่นว่าเบย มาดามพ่อกระเทินเจ้ารับทุกข่อยให้ได้เด้อ <laughs> โดยเฉพาะเจ้าบ้านตอนนี้นะ <laughs> เจ้าซื้อเจ้ากับพ่อกระเทินแล้วของข่อยมันสิพ่ออิหยังเจ้าคิดเบิ่งเอาโลด <laughs>
เดี๋ยวเด้อเอา
น้องบ๊อบบี้ หาพี่บัวสักคนดี อิหยัง ตี เดี๋ยวแพ้พี่ใหญ่ พะนะ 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 ป๊าด บ่ได้ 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 เห็นจังซี่นะ บ่ได้ บ่ได้ เอากล้องไปไกลหลายก็จะบ่เห็นคอมเมนต์เด้บัดทีนี้ เออ
<coughs> ตาก็บ่ใส่
เออ
ดึงมาใกล้ๆ
บ่สิได้ บ่ ดึงมา ดึงมาใกล้ๆ มันเห็นคนหน่อย
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ใครคะ ไปฟ้อง ฮะ มาดามพ่อกระเทินสวัสดีค่ะ ไผฟ้องอีหยัง ยายกลม ข่อยตกข่าวอีหยัง บอกมา ผู้ใดฟ้องอีหยัง ยายกลม ฮะ ตุ๊กตาไม่ชอบคนเจ้าชู้ เจอมาทั้งชีวิต บ่อยากเจอ ว่าซั่นว่า โอ้ย ตุ๊กตา ตุ๊กตาคือบ่คือพี่วะ พี่คือมักแท้ คนเจ้าชู้นี่วะ มาแข่งกันโลดวะ มา เออ มึงออกติ มึงออก กูออก เออ แม่นบ่ ข่อยกะตกข่าวว่าซั่น ฮะ เจ้าตกข่าวอิหยัง ยายกลมบอกมาเร็วๆ พี่บัวเป็นคนชอบคนเจ้าชู้ นั่น เห็นบ่ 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 เอื้อยกับน้อง สะพอมันมาอยู่นำกันนั่นละ เออ มา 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 สนอก เออ ข้าสัน อัน น้องตุ๊กตา สโลแกนพี่นะ พี่ยังบอกเลย เออ น้ำแตกแยกทาง ฟันแล้วทิ้งนั่นแหม ยายกลม โอ้ย เจ้าอย่าสะไปหาซีเรียส